พอออมไปเฮาเออข้าวเดียวก็พอออมพี่น้องงามคักพี่น้องเอ้ยสองทางนี่ไปออมใส่บักหอย โอ้เรียบร้อยแล้วจ้ะอ่อมหอยใส่ปูนาเฮา จ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้ะ มาโกนปูนำกันเด้อพี่น้อง อากาศหนาวหนาว มื้อนี้เฮาสิโกนปูไปอั่น อ่อมใส่อั่นบักหอยจ้ะ
โอ้
ได้แล้วเด้
ฮอดไวเติ
เอ้ยปีนี้สิหลายอยู่แต่ว่าน้ำหลายปีนี้ไปเบิ่งแม่ม่วนได้ หลายบ่ ได้หลายเติบได้หลายเติบแล้วเด้พี่น้องมาแต่เช้าพุ่น
โอ
ได้พ้ออ่อมแล้วเด้
พออ่อมแล้วตั่ว
ทั้งอยากป่นทั้งอยากอ่อมพุ่นไปเบิ่งแม่ม่วนคนทางพุ่น ช่วยกัน
นี่จ้ามาขุดปูนำกันเด้อ
ออกกำลังกายยามเช้า
แม่หยังก่อนจะขุดปูไงฮะ
แม่แม่เจี๊ยบแม่เจี๊ยบ
ไปเจี๊ยบดิ
มาเด้อแม่เจี๊ยบ
มาขุดปูเด้อได้ละ
ฮอดยามขุดปูแล้ว คูมาให้อีแม่แหน่
หอดยามขุดแล้วเด้อ
ใส่นำกัน โอ้
เด้อผู้ใดสิมาขุดปูหอดยามแล้ว
<laughs> แต่ว่า ขวยปูบ่ทัน อั่น เปิดรูปานใดเนาะ
มันท่าน มันท่านเปิด
เอาได้สองตัวแล้ว
บ่ท่านเปิด แถวนั้นแม่ กูเปิดไปแม่ แถวนั้นเปิดเพียงไว้
ใส่ละแม่ม่วนเปิดเพียงไว้เป็นกันนะ
แม่นมันล่ะแถวนั้น
เอาขุดเบิ่งกันน่ะมันเลิกบ่เป็นตาขุดฮอดบ่
โอ้ย
<laughs> โอ้ พี่น้อง เพี้ย รูมันน่ะ เพี้ย รู แม่นบ่แม่ รูปูรึรูหนูนี่แม่ <laughs> รูปู
ปู
รูปูจ้ะ
มันเป็นหนูดอก เนี่ย แม่นหมดเลย
เอานี่แม่นหมด
อืม
ฮอดเร็วบ่
เร็ว
อ๋อ คราวเดียวฮอด
เอา
อือ
ครับ
จวดโลด
มีแต่ปูแม่มันหั้งโตน้อย
อืม ตัวน้อยก็มัน
ปู ปูปีนี้
เบิ่งพี่น้อง เพี้ย มีแต่รูปูเด้อพี่น้อง
ปูแม่
อ่า
เอาใส่ละ ดินยังอันนั้นอยู่ ดินบ่ทันได้
ขุดง่ายอยู่ ดินมันบ่ทันได้ อั่นแห้งคัก
อันนี้แก่น เอาเสียไปใส่ละพี่น้องโหเสียก็เป็น เออ โหปูก็เสีย แต่อย่าปล่อย
พี่รูหนึ่ง พี่ พี่
เปิดไว้เด้อน้ำแรงแม่นมาเด้อเปิดไว้
เสียนั่น
เนี่ย แม่น
โอ้อากาศหนาวหนาว
พี่เด้แม่ เจ้าย่างไปไส
เอาจับจับ
เสียงสวด
จับจับ
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ
พอออมไปเฮา
พอแล้ว
ไป ไปอ้อมบัดนี้
เออข้าวเดียวก็พอออมพี่น้องไปนี่นี่
ข้าวเดียว
พอออมแล้ว <laughs> อากาศก็หนาวจ้ะ มาก้นปูตากแดดนี่พอดีพออุ่นๆนี่ล่ะ อยู่อันติดสวนเฮานี่ล่ะหม้องก้นปูก็ได้
จักหน่อยมันก็ อั่น ออกรูอีก
แม่น
เปิดรู
ฮูเปิด <laughs> นี่
ออกรู
ไป ไปสวนเฮานี่ล่ะ อยู่ข้างสวนจ้ะหม้องก้นปูก็ได้ อืม พี่น้องบักกอก <laughs>
เก็บไปคุณแม่นะจ๊ะ
บักกอกสุก อืม
คุณแม่ว่าเอาไปฝากบ้านบ้านเล่าแม่
บ้านกุดปลาดุกอ่ะ
เออ
เอาวางซั่นติคุณแม่อยากได้ติ
เอาเพิ่นละหน่วยสองหน่วยพะนะ
อ๋อ <laughs> โอ้ยมื้อนี้วันหยังเพิ่นมาเสาร์อาทิตย์
เอาเก็บ เพิ่นบ่มีเด้บ้านเพิ่น บ้านเพิ่นบ่มี เขาเก็บมาไว้อยู่มันยังจะเก็บมาใส่ตู้เย็นไว้
ติเอาพุ่นหลายคักบักกอก
ยามมา
เก็บไว้ถ้าไปให้ซั้น
เก็บ จะไปฝากเพิ่น
ใส่ตู้เย็นไว้ถ้าฝาก ผู้แม่น
บ้านเพิ่นบ่มีพะนะ
โอ้
เอาไปว่าหั่นเอาปันปันเพิ่นละหน่วยสองหน่วย
อันเพิ่นบ่มีต้นบักกอก
เอาเพิ่นจ้ำแจ่วบัก
นักเรียนก็อยากได้
<laughs>
กอกแซ่บเดะ
เออตำแจ่วโอ้ยใส่ปลาแดกพอน้อยนี่โอ้ยสุดยอดเด้พี่น้องแจ่วบักกอกพุ่นแม่ม่วนได้
เอาเอาน้ำมาใส่เอาตามาใส่
<laughs>
นี่เด้เขาใส่โซนเสือค่ะ
อยู่ทางนอก อ๋อ
เก็บบักบวบ เอาผักนั่นผักนี่ไปออมใส่พุ่นแม่หน่วยหนึ่ง
ก็ออมดีๆ โอ้ยเจ้าซ้ำนี่ก็ได้กินย้อนตัวละเนาะเฮาก็ได้
โอ้ยเสียเดียวขึ้นมา บ่ได้อันปลูกยากบวบพี่น้อง
นี่พอแล้ว
แกผักชีนำแม่ แม่ม่วนเก็บผักชี
เนี่ยมันปรุง
งามคักพี่น้องเอ้ยสองทางนี่ นี่ไปออมใส่บักหอย ทางนี้ผักชีจีน นี่ผักหอมป้อมเพิ่นเด่น สองกระถางคือกัน แต่ทางพุ่นแม่นมันบ่ถูกแดดให้จั่งใดมันบ่งามผักมันไอ้ปลูกไว้ทางพุ่นทางนั้นมันห่มติ มีสี่กระถางนี่งามคัก หอมผักชีพี่น้อง
นี่พอบ่
เอาอีกแม่
ฮะ
เอาหมูต้นใหญ่ๆมันสิแก่ก่อน
เอาเลยดิ
ผักชีหอมๆพี่น้อง หอม
หอมใส่ปู
หอมใส่ปู <laughs> ใส่หอยใส่ปูอืม ไป
บัวก็มี
อาหารเฮามื้อนี้พี่น้อง เอาสิอ่อมหอย ใส่ปู ปูนา นี่ผักกะเดาตับแจ่วปลาแดกพอน้อยกินกับ
มื้อนี้แม่ม่วนเป็นคนดังจ้ะ
อืม
ประตูบ่อยู่ ประตูไปยามหลาน หลานน้อยบ่มีแรงพี่น้อง
อืม
เป็นไข้
อันไหนเข้าโรงพยาบาล
เลาคิดฮอดหลานนำล่ะวา
ฮอด
ไปก็คิดฮอดคิดฮอดคือกันล่ะหั้งไปบ่ได้อยากเห็นหลานก็บ่ได้เห็น <laughs> บ่แม่น
ฮอด เดี๋ยวนี้ก็อยากขึ้นฮอดคือกันล่ะอยากไปคือกันล่ะ
คิดฮอด ว่าแม่นบ่แต่
บ่มีรถคือเขาเลยบ่ได้ไป หมู่นี่บ่มีรถไป
คิดฮอดคือกันอืม
ประตูเลาไปธุระนำจ้ะ ไป
ไปหยอกหลาน
เอาปลาแดกไปส่ง
ล่ะ
มื้อนี้เราสิอ่อมหอยพี่น้อง อ่อมหอยใส่ปู
ใส่ปู มื้อนี้มีปูมันดีดีปูเฮา
เนี่ย มันมันใช่
มื้อนี้อากาศหนาวคักเดะพี่น้อง หนาวเย็นลมพร้อม
ดังไฟผิง
เป็นห่วงพี่น้องทางภาคใต้เด้อจ้ะ สู้สู้เป็นกำลังใจให้อยู่
มันลาบ
เบิ่งข่าวติดตามข่าว
ติ้ว ลาบลาบปักติ้ว
ทางหาดใหญ่
เป็นไอ้ตน
เรียกตนพี่น้องทางภาคใต้พี่น้องโอ
ท่ว้มจั่งใดท่วม
ยเด็กน้อยเห็นแล้วออดซ้อน
ฮอดหลังคาเนาะ
เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะแต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ เฮ็ดโตนคัก อยู่ซั่นนั่น
ไอ้ตนอยู่ซื่อๆเฮ็ดหยังให้บ่ได้
เป็น แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเรียกตน
ช่วยบ่ได้คือเพิ่น
อือ เฮ็ดช่วยบ่ได้แหล้วเราบ่มีเรือลอยน้ำก็บ่เป็นพี่น้อง <laughs> ว่ายน้ำก็บ่เป็น
ส่งกำลังใจไปทางพี้ล่ะ
อือ เฮ็ดโตนคักบ่แม่นหยังมีกินพออยู่ เฮ็ดจั่งใด
แม่น้องไอเตรียม เครื่องก่อนจ้ะ
ใส่ปูก่อน ไปโขกหอยก่อนพี่น้อง
จ่อยก้นบักหอยพี่น้อง
เอาจ้อย
เบิ่งปูพี่น้องมัน
อืมจ้อย
มัน
ไปไว้
ปู มันดีคักจ้ะ
โตน้อยน้อยก็มัน
มันหลายแล้ว
เอามีดอิโต้
มันจังแล้วไง
แล้วไง
นั่น
เอามื้อนี้แม่เป็นผู้คุมไฟให้
แม่ม่วนเป็นคนดังบ่นี่ นะตะไคร้ แห้งพี่น้อง
เครื่องลง
เดี๋ยวแม่น้องไอ้ ปรุงก่อน จั่งเอาลง แต่เดี๋ยวเราก็สิสุกเนาะอันนั้น
สุกบ่ยากบักหอยเพิ่นว่า
บ่สุดงานดอก
สุกบ่ยาก
ใส่โดนจูบบ่ออกอีพ่อว่า
ปู ปูก็สุกบ่ยากอืม อืม เฮ็ดน้ำปลาแดกพอหน่อยไหใหญ่ๆคือเก่าล่ะจ้ะหอมห่วยห่วย ได้กินมาได้ก็หอมเบิดแล้ว บ่ใส่หยังหลายเด้คันได้ใส่ปลาแดกพอหน่อยแล้ว
สนใจสั่งเด้อพี่น้อง
อืม
ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมจ้ะ
ใส่หลายแซ่บหลายบ่แม่นเดะ
ปลากะดีตัด
พอหน่อย
หัว ปลาสร้อยตัดหัว
ผงนัว
ผงนัวลงไป
ไป น้ำปลาบ่ทันใส่ก็ได้ พี่น้องมันนัว ชิมก่อน จั่งใส่
ไป
เอียดบัดนี้
ผักติ้ว
มา เฮา ถาดหอยเฮา ถาดหอยถาดปูจ้ะ น้ำเดือดแล้ว
อ่อมหอยใส่ปูเด้อพี่น้อง
เดียดเดียดเราใส่
เดือดแล้วใส่ลงไป
หอยลงไป ปูลงพร้อม มันปูจ้ะเอาแกะออกจากกระดองมาแล้วเอาแต่มันๆลงไป
ใส่ลงไป
เพิ่น เอาเรียบร้อย ลูกโดดลงไปจ้ะ
ลูกโดด
ลูกโดด นี่กระบวบหอมแล้วเฮา
บ่แม่นลูกโดดทหารอากาศเดะ <laughs> ลูกชายทหารอากาศ
<laughs> เอา โดด อืม
มาเด้อมื้อนี้มากินอ่อมปู
อืม เด้ออนุวัฒน์ กินน้ำปู
บ่แม่นอนุวัฒน์จัดให้เดะ <chuckles>
<laughs>
อนุวัฒน์ทับเงิน
คนลงไปโอ้ยมันปูไหม เหลืองอุ้ยหุย เสร็จครับ เนาะ สุกยากกับปูกับหอย
ดาเพิ่นก็บวบลงก่อน
ว้
โอ้
โอ
าวโห
้
เสียบแล้วบัดนี้
จะแซ่บคักแท้
เหลืองอุ่ยหุ่ยเลยพี่น้อง
อ่ะแม่ม่วนซิม
เอาให้แม่ซิม
จางให้เข้มต้องเติมอีกเพราะว่า เออเป็นตาแซ่บคักขนาด
ซิมเบิ่งกันนะ
ว่าบวกเนี่ยเป็นตาแซ่บคักแท้ เนาะ เติมยัง
ใส่หยังอะ
พอดีแล้ว
เอ้า
<laughs> แม่น้อยใส่แต่ปลาแดกกับชูรสเด้พี่น้องพอดีพะนะ
พอดีก็เอา เอาก็ส่ำนั้นล่ะ
ปลาแดกมันนัวเนาะโอ้ย
อืมพอดี
วันนี้บ่ทันได้ใส่อันหนึ่งตัวพี่น้อง <laughs> ข้าวคั่ว
ได้หยังเลย
คั่ว
โอ้
อันเพราะว่านั่นเราบ่ได้อันเฮ็ดแหม นะมัน
ใส่ข้าวคั่วแทนข้าวเบียร์จ้ะ
คั่วลงไป หอมๆ พุ่น อื้อ คักเป็นหยังดอก
อยาก อยากใส่ชูรสอีกจักหน่อยอยู่
บื้ออยากใส่อีกตัวจะใส่อีกตัวพี่น้อง
อ๋อ <laughs>
มันจั่งสิ
อยากใส่อีกพะนะ
จั่งสินัว
เอา
เอาใส่ก็ใส่
ขนาดผู้เฒ่าก็มักชูรสเนาะ
<chuckles>
อืม
จัดให้
อืม
ชูรสอีกจักหน่อยพะนะ เอาเติมหยังอีกบ่บัดนี้
พอแล้ว
พอแล้ว
เอา พอก็พอ ใส่ผักบัดนี้
พอแล้วอ่าอันนี้ก็ผักเข้าจ้ะ เห็นไหม
ใส่ผัก เอาผักใส่แล้วอัดไว้บัดนี้
อืมอัดไว้ <laughs> พี่น้อง
อัดคือปิดเด้อพี่น้อง
ผักชีลงไปแล้วก็อัดไว้
โบราณ
อัดไว้ให้ได้บัดนี้
โบราณว่าอัด
เอาอันนี้มาอัดไว้
เดี๋ยว
ปั๊บ เกิดนี่แม่น้อย
คมลง
เกิดเลยจักหน่อยปวดโอ้ยเป็นตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ย เนี่ยหอม ผักชี ผักหอม
เป็นหยังแล้วอ่อมปู
หอมปู
ทันได้กินจักเที่ยปีนี้
เนาะ อัดไปจะเข้า เอา
โอ
ซิมอีกบ่บัดนี้
้พี่น้องซิมอีกบ่แม่
โอ้ ว่า
แซ่บคักแล้วนะ
<laughs> เอา
ผักหอมมันสุก
แซ่บ แซ่บแล้วก็เอาตั่วบัดนี้
แซ่บคักแล้ว อืม มามาพี่น้องบัดนี้โอ้ยอ่อมปูเทียเลีย ก็แซ่บคักขนาดหอมหอมนะ พุ่น
มาเด้อจ้ะบัดนี้ แล้วแล้ว
หอมห่วยห่วย ปิ้งปลาคุณนิโค
ปลาคุณนิโคมาฝากจ้ะ
ได้กินเดือนเดี๋ยวเราบ่ว่าติ
ปลาแห้งเนาะ ปลาแห้งนะก็เก็บไว้กินโดน
ก็กินเท่าเล็กเท่าน้อยก็จากน้ำเลย จากน้ำเล็กก็มากิน
หนาวหนาวปิ้งปลาแซ่บอยู่เด้ล่ะ ปลาเขื่อนเพิ่น สิตำแจ่วพ่อน้อยซอยเดิมจ้ะมื้อนี้ แม่น้องไฟตำ
แจ่วใส่บักกอกพี่น้อง
อืม ตำแจ่วปลาแดกพ่อน้อย
จี่บักพริกกับบักเขือเคีย
เอ้ยปลามางามแท้ เป็นตาแซ่บเนาะ
เหลืองอุ่ยหุ่ยพู้นน่ะเห็นบ่มันจวดจวดอยู่พี่น้อง
อืม
มันสำเร็จ
มันดีคักปลาน้ำโขง จากสกลนครจ้ะ
สกล นครพนม หนองคาย
อืมติดน้ำโขง
เชียงคาน
อืม
ไปจับโกงหมด
ติดน้ำโขง
ถ้ามาจากเชียงคานมา อั่น หนองคายนี่เลาะริมโขงเดะมา
โอ้มานำริมโขงเลยว่าเถาะอ๋อ
แม่น ไปบ้านภูซอยน่ะ
ไปอันนั้น
อืม
ริมโขงไปเลย
แม่แม่นี่
หักตัวนั่งบ่ได้เด้น่ะมัน
สุกแล้ว
ย่อยดอก
อืม ปลาเรางามคัก
นั่งทางล่างพี่
นั่งบ่ได้นั่งล่างโลด
เตียงมัน
หาธรรมชาติบ้านเรานี่ล่ะพี่น้องเตียงอันไอ้หักแล้ว
นั่งเทิงบ่ได้เด้อพี่น้อง
บ่มีผู้สอบให้
อีพ่อบ่อยู่ <laughs> ตาจีอีพ่อว่าตานั่นแน่โอ้ยจ้ะ
ตำบักพริกก่อนจั่งเอาบักเขือเคียใส่
คิดฮอดเด้พี่น้อง <laughs> เฮ็ดหยังก็พ่อเป็นผู้นั่นให้ อิหยังห่างแหน่ก็แม่นพ่ออืม
ไปตามกาลเวลา
อาศัยพ่อตั่วเนาะบ่มีผัว บัดนี้พ่อบ่มีแล้ว อืม ตำแจ่วปลาแดกพ่อน้อยโอ๊ยหอม พริกดิบ กินกับปิ้งปลา
จะได้จักมันเถอะ
อือ เกลี่ยเกลี่ยลงไปจ้ะ ยั่ว ยั่วแรงบ่ได้เดะมันสิเด็นใส่ตา
อืม กอกนำเด้ กอกซุปเราอีกพู้นเด้
ได้ละบักกอก
เอาบัดนี้ปลาแดกเข้ามา
เออเอ็มร้อยไป
ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมจ้ะ
ไปบักหลาย
โอ้ย ของแท้พู้นน่ะ
ของแท้เด้อพี่น้อง
ตอนปลาแดกพ่อน้อย ม
อันนี้ปืลารวมเด้นี่เรา
้ย ฮะปลารวมติ
เทิงปลากะดี
<laughs> เอาใส่เทิงกะดีเทิงอั่นซอยติ
แม่น
มานำกันมาเพราะว่าเจ้าของนี่เฮ็ดรวมได้ <laughs> รวมมามันจั่งได้กินทั้งสองอย่างเพิ่นว่าพู้น
แม่นพี่น้องนี่
พู้น
ผู้ใดสนใจแบบใดก็สั่งได้เลยจ้ะ
อืม ผู้ใดสนใจก็ดี
ใส่ชูรสก่อนจักหน่อย
ผสมมาให้ได้เปียก่อนที่ตัวว่า
<laughs> สมบ่ได้จ้ะ
กอกสุกเราลงไป
บีบเอาเด้อพี่น้อง หยิกหัวมันจักหน่อย
บัวลงจะดิดดงลงบัดน่ะ
<laughs>
เอาบัดนี้ ยั่วลงไป
อืม หอมห่วยๆเด้อบัดนี้พี่น้อง
แซ่บคักเนาะ
หือ
หวาน
ร้อยแล้ว
นั่นก็ แก่ๆมาจักหน่อย
บัวลงไปอุ้ย สดปลาแดกตอนนำกันพี่น้องหอมบักกอกพร้อมเอ้ยคักปานหยัง
ร้อยแล้วจ้ะบัดนี้ ไป
ผักอ่อมปูเราอ่อมบักหอยใส่ปูพี่น้อง
ลม แรงเลยเด้อพี่น้อง
พู้นน่ะ อืมปูเรา มันดีคักเนาะ อือ พู้น จานเดียวติเรา
จานเดียวพอ
เอาช้อนมันได้จิต
เรียบร้อยแล้วจ้ะ อ่อมหอยใส่ปูนาเราเอ้ยเป็นตาแซ่บคักขนาด ทางนี้ตำแจ่วบักพริกดิบปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมจ้ะ ปลาเทิงปลาสร้อยปลาอั่นกะดีจ้ะ อันนี้ปิ้งปลาคุณนิโค เอาตำแจ่วให้กินกับผักกะเดา แซ่บนำกันเด้อจ้ะมื้อนี้
เชี่ยหน่อยมันจะจับ
เชียร์เชียร์หน่อยกินกับหยังล่ะ
ตำบักหุ่งน่ะ
เออ
จิ้มออม
ซิมมันกันนะแม่ คุยสิจ้ำน้ำก็แซ่บเด้เนาะ อืม อืม ยำได้บ่ล่ะปู
ทำได้จ้ะ
<laughs> จ้ำน้ำเอา เป็นจั่งใด
แซ่บครับ
อืม
จ้ะมาเลย แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี เด้อจ้าบัดนี้
หอม
ก็แต่มันงาม
ตำแจ่วแซ่บแซ่บ
แซ่บตัวแนวอ่ะ กินออมปูเด้อไม่เสียไป มักปูคือกัน
หมกปู
แต่กี้ไปเมืองเลยอะ ป่นไปให้ย่านี่
ที่จำ
ขี่เที่ยละโต
จำกระดอง
จ้ำกระดอง คันว่าป่นกระดองก็บ่เอาถิ้มเดะย่า
เด็กหอเล่าอยู่ดีนะ
เอาหมด คิดฮอดอยู่นั่นล่ะ
พอ
ขัวแมง
เราอยากมาบ้านเราเราก็บ่ได้มา
มากก็ไม่ได้มาก
<laughs>
จ้ะ
มาเรื่องป่น นี่มันป่นป่นเนาะ
ป่นก็แซ่บ ย่าเลาว่าเสียดาย ตำบ่โต ตำแต่ละโตไป
อ๋อหน้าเพิ่นบ่มี
มีอยู่เพิ่นหั้นบ่ปูน้อยคือเรา
อ๋อ
ตัวใหญ่ใหญ่หนาหนา
หลายเพิ่นใหญ่ดำๆนำหน้าเพิ่นติ
นาลุงใหญ่แหล้ว
อ๋อ
นำนา นำตา
รุ่นป่นกับผักกะเดา
อือ ผู้ใดสิมา
น้องสิมา <laughs> น้องสิมายาม
มาก็มาพี่น้อง
แต่ก่อนเมียแล้ว
ประมาณยามนี้มันหนาว
หนาว หนาวเดี๋ยวอะ <laughs> มันมักยามหนาว
ยังไปอาบน้ำยากกว่าติ
อาบอยู่เด้อ <laughs> หนาวกันได้ก็อาบอยู่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่เพิ่น ต้มอาบเอา <laughs> ต้มกันหนาวอีหลีก็ต้มอาบเอา
บ่มี น้ำ มีน้ำ
มีประตูกับน้องรุ่นมาอยู่ ยำร้านสนอก ทำนำแค่ ลบ หนาวบ่หนาวลมได้ใช่ไหม ไม่วันใจก็บอก
หนาว
เอา
เอาไป
ไปสอนนายกินข้าวแล้วข้าวเมีย พยาบาลก็บอกดีดีบอกยังไงบอกรักษาสุขภาพบอกเรา เราบอกจนเมื่อเราจะจะเปิดเรียง
รัก
บอกพี่น้องคือกันเนาะ ลมเข้าตาเฮา วันนี้ก็มากินตะอ่อมหอยใส่ปู นึ่งตำแจ่ว ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมจ้ะ แซ่บนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้า จ้า